โหสิกรรมกันพี่น้อง ก็ถือว่าเขาเป็นการสนุกของเขาก็นั่นน่ะ เฮาก็อภัยให้เขา บ่มาประจานกันดอก เหลือตนชาติ เขาถือว่าเขาเล่นสนุกไปพักๆ หนึ่ง เป็นการสนุกชั่วครั้งชั่วคราวเขาเจ้า ถือว่าเป็นความสนุกของเขาเจ้า ความสุขแห่งด้านจิตใจเขาเจ้าก็เลยปล่อย แต่ว่าเฮาก็ฮู้อยู่ดอก แต่เฮาบ่เอามาวิจารณ์เท่านั้น เขาให้คำว่าอโหสิกรรมพี่น้อง อโหสิกรรม พระเพิ่นสอนอย่าทำความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น เขาว่า แล้วเพิ่นก็สอนอีกคำหนึ่งว่า ให้รู้คำว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่ล่ะ เฮาก็มีคุณธรรมประจำใจอยู่ แม่นเขาสิเฮ็ดบ่ดี เฮาก็ให้อภัย คนเฮาอภัยกันซึ่งกันและกัน เบิ่งแต่นักโทษประหารน่ะ คดีร้ายแรงปานใดเนาะ เขาสิไปประหาร เขายังเอาพระไปเทศน์ แล้วเขายังให้อภัย ให้เขาฮู้สำนึก ให้เขาให้อภัย เขาก็ให้อภัยกัน เขาก็ปล่อยออกมา เขาก็ปล่อยออกมา อันนี้ คันเขายังเฮ็ดอยู่คือเก่านั่น เขาก็รับโทษหนัก บัดนี้ก็บ่ได้ผุดได้เกิดจั่งซั้น ผู้ลางคนเขาเจ้าก็สำนึก เขาเจ้าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าให้อภัยซึ่งกันและกันแล้ว บ่เป็นหยัง เขาเจ้าเฮ็ดไป ผู้ลางคนพอเฮาจับได้ไล่ทัน เขาเจ้าก็อยากอาย เขาเจ้าก็ฮู้จักความผิดเจ้าของ ก็ละอายแก่ใจเจ้าของ ละอายแก่บาป มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง คันยังบ่ฮู้คำว่าละอายแก่บาป ที่คืออย่างพระเพิ่นสอน แสดงว่าผู้นั้นสอนบ่ได้ จิตใจเขาบ่คือกันกับคนเฮา ก็แสดงว่าเขาผิด เขาเกิดเป็นคนอยู่ จิตใจเขาคงเป็นแนวอื่นไป เป็นจั่งซั้น สวัสดีค่ะ คุณผัดไทย รับชมให้กำลังใจค่ะ ชมให้กำลังใจค่ะ ผู้อื่นเขากินโอวัลตินได้ ป้าเดือนกินโอวัลตินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ป้าเดือนแพ้โอวัลติน กินเข้าไปป้าเดือนแน่นหน้าอกเลย จักว่าเป็นอิหยัง ป้าเดือนแพ้โอวัลติน ผู้อื่นเขาบ่แพ้ ป้าเดือนแพ้โอวัลติน กินก็บ่ได้ กินแล้วแพ้โอวัลตินเลย ผู้อื่นเขากินกาแฟกินโอวัลตินได้ ป้าเดือนกินบ่ได้เลยพี่น้อง แต่ว่ากาแฟป้าเดือนบ่เคยกินจักเทื่อดอก แต่ว่าโอวัลตินป้าเดือนเคยกินอยู่ ป้าเดือนกินไปแก้วหนึ่งเกือบป้าเดือนตายเลยพี่น้องเอ้ย จักว่ามันไปทำปฏิกิริยาอิหยังกับร่างกายป้าเดือน ปากป้าเดือนเขียวเบิดนำหมู่นี่ ไปหาหมอเกือบบ่ทันเลย ป้าเดือนแพ้โอวัลตินอย่างรุนแรงเลยพี่น้อง ผู้อื่นเขาบ่เป็น เจ้าของเป็น ป้าเดือนกินบ่ได้ แต่ว่าซื้อไปให้คนกินอยู่ แต่ว่าป้าเดือนบ่กิน จากนั้นมาบ่กินโอวัลตินจักเทื่อเท่าซุมื้อ บ่ใส่ปากจักเทื่อ กินแต่น้ำธรรมดาของมัน แต่น้ำหวานที่บ่อยกินได้อยู่ แต่พวกเกี่ยวกับโอวัลติน พวกกันไมโล พวกอันพวกนั้นป้าเดือนบ่กินใส่ปากเลย ป้าเดือนกินบ่ได้ กินบ่ได้เลย จักว่าเขา จักว่ามันไปทำปฏิกิริยาอิหยังกับร่างกายป้าเดือน ผักบางอย่างป้าเดือนก็กินบ่ได้ บ่แม่นกินได้ซุอันซุแนวเลย ผักบางอย่างป้าเดือนต้องห้ามกับร่างกายคือหยัง กินผักบางอย่างกินบ่ได้ กินเข้าไปแน่นหน้าอกเลย จักไปทำอิหยังกับป้าเดือน เขากินแซ่บกินนัว เจ้าของกินไปสิตายพี่น้องเอ้ย นาย ผักอย่าง ผักต้องห้ามหลายอย่าง ป้าเดือนกินบ่ได้